บ่เห็นฮอดหน้าคนขับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊อบไถดินค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาปั่นค่ะ ปั่นไร่นี่ ปั่นดำ ปั่นดำกล้าข้าวเหนียว มื้อนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ อากาศร้อน มีลมแหน่จักหน่อย แดดร้อน เอาเอาล้อหน้าคือหมุนจั่งซั้น นี่ค่ะ ความมันก็จะเป็นขี้ตมขังน้ำไว้พอดีค่ะ พอเป็นเวลาปั่นแล้วมันก็จะเป็นขี้ตมพอดีดำ ถ้านาดำเราก็สิมีน้ำได้อยู่เนาะค่ะ มีน้ำขังไร่นาจักหน่อยสิพอดี ก่อนดำเนาะค่ะ หม้องใดที่มัน อ่า สูงเกินไปเพิ่นก็จะดันให้มันพอดีกันนะคะ ให้มันสม่ำเสมอกัน ไร่นี้ก็ได้ดันบ่หลายดอกค่ะ ได้ดันแต่แค่นี้ล่ะ ท้องฟ้าบ่มีขี้ฝ้าเลยค่ะมื้อนี้ มีแต่แดด ไร่นี้เป็นไร่ตะกร้าค่ะ ไร่ตะกร้า นาเจ้าของ นาเจ้าของอีกไร่หนึ่ง เป็นไร่ตะกร้า เอากล้าออกหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอเราดันได้ระดับแล้วเพิ่นก็สิเริ่มปั่นแล้วเนาะค่ะ ทางขึ้น ปั่นสองรอบคือเก่าค่ะ ปั่นนาดำ หม้องหั้นเป็นหญ้าเด้อค่ะ บ่แม่นข้าว <laughs> ต้นหญ้า ฝั่งทางพู้นบ่ได้ตกกล้าค่ะ ตกครึ่งเดียว ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าตกครึ่งเดียว ตกนำกันเลยคนละครึ่ง ครึ่งของครึ่ง ปั่นหญ้าลงไปนำเลยค่ะ เพิ่นว่าถ้าค่อยขับจั่งซี้มันสิ งานมันสิละเอียดกว่านะคะ ดินมันสินวลกว่า ดีกว่าเราเหยียบแรงแรง นี่ค่ะ รอบแรกแล้วแล้วค่ะ รอบแรก รอบแรกก็สิได้ความนวลประมาณนี้ค่ะ อันนี้ปั่นรอบที่สองค่ะ ไร่นาไร่นี้มันก็บ่มีหยังกีดขวางเลยเนาะค่ะ มันก็เฮ็ดง่าย เพิ่นก็ปิดหน้าปิดตาดีดีดอกมื้อนี้ <laughs> เพิ่นเราก็ตัดหญ้าแล้วค่ะ ตัดหญ้าข้างคันแท นาพู้นนาทางข้างเขาเจ้าดำอยู่สองคนค่ะ เอื้อยน้อง นานี้ไร่ใหญ่เอาหมู่ค่ะ แต่ว่าไร่น้อยน้อยก็เฮ็ดเอา คนสองคนนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดทุ่งละคนสองคน แล้วยามใดบุ แต่ว่านานี้ก็สิแล้วแล้วเนาะค่ะ อันนี้ไร่ตะกร้าแล้วแหม <laughs> ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วค่ะ คันเป่งน้ำออกจักหน่อยมันก็จะเป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ คือของเรานี่ รอบที่สองแล้วค่ะ เก็บมุมนี้มุมของมัน ก็ถือว่าเนียบอยู่ค่ะ อันนี้มื้อวานเป่งน้ำออกจักหน่อยล่ะค่ะ ปกติน้ำหลายอยู่เดะค่ะไร่นี่ เราต้องเป่งออกจักหน่อยเนาะ เพราะเป็นขี้ตม ซุมหญ้าซุมหยังมันก็สิปั่นลงนำกันดีเนาะค่ะ คันเราบ่เป่งน้ำเลยอะ มันจะเป็นคือจั่งไร่ของเขาเจ้าที่กำลังดำอยู่ค่ะ เห็นบ่ นี่มันสิมีเส้นหญ้าขึ้นนำนี่ หญ้าโผล่ขึ้นมาเต็มเลย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ บ่เป่งน้ำค่ะ น้ำหลาย จั่งใดก็เอาจั่งซั้น นี่ค่ะ ความเนียน อีกะปูแม่ว่าหั้นนี่
ซับเขาซับเขาไก่กุ้งแก่
ก็สร้างเพิ่นแล้ว
ปุ่น เอ๋ตะปิน คือไม่ไง
อืม คืออยากได้หลายแท้ มันหมุนเข้าหั้นแล้วว่าหั้น อีกะปูอะ นี่ค่ะแล้วล่ะค่ะ บักหอยกับอีกะปูหลายค่ะอยู่นี่
อูเลย หอยก็ได้
พร้อมดำค่ะ ดำได้เลย ไผเข้ามาเบิ่ง เบิ่งจนจบก็ขอบคุณเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพิ่นเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กด คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อยากคอมเมนต์หยัง
ตั้งหน้าเด้อ
<laughs> มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย